ไอ้ป้ายังเนี่เป้าวเจ้ป้าวขับ,บิดขับครับสวัสดีหมู่เพื่อนเมื่อสุขุสุนสคนเนาะมื่อนี้มาอยู่กับสองเลบาน่าสตูดิโอแลยเนาะเมื่อนี้เลบาน่ากับสิพาทุกคนไปหาตึกแฮ่นนะท่านผู้ชมตามมำนซะ่เนาะ สิพาทุกคนมาหาปลาคือเก่าเนาะหาปลาด้วยแหเนาะขี่เหื่อเนาะเหื่อพายก็จะได้ว่าเฮาสิได้หรือบอกระสิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะเฮาไปกับทีมงานเนาะซึ่งตัวนี้ทีมงานเฮาก็ได้ถ่ายอยู่คนเนาะพูนอยู่สนของนำเสียเบ้องนั้นเนาะเขาถ่าจะไอยเฮาสิไปพ่อทีมงานอยู่คนลวกาสิพาทุกคนหาปลาเนาะเป็นจะได้ว่าสิได้หรือบอกระสิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะมา นอทีมงานเฮากำลังสีวันแฮ่นอ่นี่มาหาปลาเด้อขี้เหือ้อมัอนี่เหื้ยพายพายบีกพายบีกโอ้ยบรรยากากทางน้ำเซ่นอะไปบึง ึกหรือบ่หามาเบิ่งกันนะถึกหรือบ่นี่นี่ปลาได้จักตนี่3 4ตนั่นนี่ปลาอีหยังนี่นี่ปลาะไอปลาะไนปลาสปลาสปลาสก็ีนะนี่ปลานี่ เปื้องน้ำบเปออนเี่ยวออกมาบ้านนึงมานก็อี่อ่น้อยเเพื่อนี่ก่อนจะยนเลยปไหนมาประสูนี่ประโซนี่สินี่ปลาเห็นบ่ 5บาทที่ you know? 2อีกนี่เนาะแต่จักโตจักโตประมาณ2-3ตโอ้2-3ตไ้เดพี่ปาง้ปา ไปทางทางลุ่มมามชิลงเลยป่ะเนี่ยเลิกแต่ป่ะเอ้ยม,มาเบ่งกันมามาลุ่นกันถืออยู่ว่เนี่ย ส่งอยู่ว่าสีดยโอ้กะถือยิ่เนาะปลาบ้านะด้สีโตพี่น้องเอ้ยนีและหาปลาแถวตามสุนบดหาตึกแห่ชีวิตบบนตึกแหใส่มอง ไปทงังร่มปะโอนไปตำรวจม,มนีนะ

Qué quý lenos? đấy Ay, 3, 4 tô quý cái Ay, quý lenos. Ay, quý lenos. Mình tập lenos. Ay, quý Mình tập quý ta Ay, quý lenos. Ay, quý lenos. Ay, quý thế tôi nói à ừ cái <tước người thiệt và yàn> ว้าวขังเป็นข่งสมคกบ้านทุทีมว่าตัวนีน ไปไงขับ,บน้นตีบาท้นตีได้ซองโตเนาะได้ปลาเป่ากับปลา,าปลาปากเนาะมาเด้อมาเด้อมาเบิ่งกันเอาเลย bah, oh. tayo ba <laughs> สาตัวมีตต,ตาลายเลยทีมงานเอปาปลาเนี่ยต่ปลาตาใสเหมือ,ะอน,อน,นะนโอ้้ปาปนี่เนาะเาูวะนี่บ้ปลาสดๆหอนๆใหม่ๆเลย เห็นบ่ะอาท่านผู้ชมเอากลับแล้วเนาะนี่ที่พามาเบิ่งเนาะได้จักโตเนาะได้พามาเบิ่งมีเนาะท่านผู้ชมหลังจากทีทีมงานเฮาได้ตึกแหงกัดสิพาทุกคนมาเบิ่งเนาะนี่อ๋อนี่สิเป็นปลาปไปยังไงปลาเขานี่เป็นปลาจักปลายังนี่ปลายังไง ปลาคาวปลาปากเนาะนี่นปลาปากานี่ได้ปลาปากนี่เป็นปลาปะอนนี่ปลาปะก็มีนี่จะปาอย่างปลาตนนี่เด้ได้เท่านี้นะนี่เด้บ่ได้บ่หลายปานดนี่พอได้กินเนาะนี่เด้อตกกับแฮนะทีมงานเฮาตึกตนี่ะตจําเสเนาะเด้เื่อไป เราท่านผู้ชมหลังจากที่พวกเฮาได้ไปตึกแหกับทีมงานทีมงานกันยังเมื่อนเนี่ยนะสวัสดีครับนะทุกคนสำหรับคลิปนี้กัขอจบสน,นิทนะท่านผู้ชมอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามาส่องดีฟบนหน้าสตูดิโอนะแนนนอเพื่อเป็นกำลังใจในการเ็ำคลิปต่อไปของพวกเฮาเนาะสหรับคลิปนี้บ๊ายบายพบกันคลิปหนะ้า